เขาเรียกเราว่าวัยวุ่นวัยรุ่นวัยรันวัยปัญหาสิ่งแข่งแต่งเปรี้ยวเที่ยวบาติดยาเมามัวมัวกัน ปัญหาของหนูอยู่ที่ไหนหรือที่ผู้ใหญ่ใช่ไหมนั่นพ่อแม่อาฆาตฟาดฟันลงทันลูกน้อยเพราะย้ำเยิน แล้วบ้านก็แต่สาแรกก็ฆ่าหน้าอันนาคอร่างแม่ห่างเฮินพี่น้องสองข้างสัมมามังเมินเราเดินคนเดียวโดดเดี่ยวเปลี่ยวใจ มีเพื่อนเท่านั้นปลอบขวัญอยู่เข้าคู่มัวสุมเป็นกลุ่มใหญ่สร้างโลกของเราผู้เยาว์วัยโลกไม่แสนสวยด้วยฤทธิ์ยา